นี่คือตัวอย่างการทำบทเรียนนะคะ ผ่านเว็บไซต์ Canva โดยรวมลิงก์ข้อมูลวิธีการใช้งาน Canva บน YouTube แล้วก็ลิงก์การดาวน์โหลดเทมเพลตนะคะ วันนี้จะมาในส่วนของเรื่องการทำปกช่อง YouTube บนเว็บไซต์ Canva นะคะ เมื่อทุกคนนะคะคลิกลิงก์ไปก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้ มันจะเชื่อมต่อกับช่อง YouTube ของเราโดยอัตโนมัติ และเมื่อคลิกตรงให้ดาวน์โหลดแพลตฟอร์มนะคะ มันก็จะขึ้นให้ทุกคนเนี่ยได้ดาวน์โหลดข้อมูล เป็นการเรื่องของส่วนตัวแล้วเนาะ เป็น Google Drive ขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ ทุกคนก็สามารถดาวน์โหลดได้เลย เห็นไหมว่าง่ายมาก แล้วถ้าใครต้องการติดตามผลงานซินก็จะไปที่ Facebook แล้วก็ YouTube ได้ ซินก็ใส่ลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยนะคะ สามารถใช้มือกดเข้าไปได้เลย หรือว่าใช้เมาส์คลิกเข้าไปก็สามารถที่จะเข้าไปสู่เนื้อหาช่องทางในการทำสื่อออนไลน์ของเราได้ง่ายๆ บนเว็บไซต์ Canva ที่เราสามารถทำได้ด้วยตัวของเราเองนั่นเองค่ะ